แล้วก็กล่าวคำสมาทานศีล ต่อจากนั้นก็จะเป็นการกล่าวคำถวายวัดป่าโนนสว่าง 6แม่เรืองศรีอบมาพันธ์ ถวายวัดป่ากวางดี 7แม่ทองใบภูลเพิ่ม ถวายวัดป่าเขาแสงทอง 8แม่ปราณีเขียวสด ถวายวัดป่าโพไซ 9แม่สวัยเพ่งอ่อนเนตร ถวายวัดป่าแก้งยาแม่คำนางขจรพลุ้งแม่แก้วกัญญาทอง ถวายวัดป่าโนนค้อหลังจากที่ครูบาอาจารย์แสดง
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมื้อนี้
ฟังแล้วทุกท่าน
พาพี่น้องมา เอาบุญ สังฆทานวัดป่าห้วยไผ่นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ในวัดตอนนี้นะครับ เอามื้อนี้ได้หยังมาทานครับนี่
มาคู่ที่เสียค่ะ
โอ้ได้เพิ่นได้หมากผู้ที่เสียนมา
จะเบิดละลาซาเหลือหน่อยนึง
โอ้สิเบิดแล้วว่าซั่น
สองเข่ง
นะให้ได้บุญได้หลายครับมื้อนี้ครับครับครับ ครับ
คนไม่พอจะกินไม่ดีอะไรมันก็รู้จักหากินนะแต่ว่ามันทิ้งขยะเป็นที่นะ ก็งามแถวบ้านนี่
โอ้ ประสูได้หยังมาทานครับมื้อนี้
นี่ละนี่ละ กาแฟโอมันตินขนมอีหยังเนี่ย
อ๋อ มื้อนี้นี่ลงทานประสูนะครับ เพิ่นได้กาแฟมาทานพี่น้อง
โอวันตินขนม
อ๋อครับให้ได้บุญได้หลายครับ เบิดแล้วเนาะป้าเนาะ
จ้าเบิดละค่ะ
ป้าได้หยังมาทานครับมื้อนี้
เดี๋ยวมีกะทิค่ะ
โอ้เพิ่นได้มีกะทิครับนี่เบิดแล้วครับขายดีแห้งว่าซั่นครับ
เดี๋ยววันนาเอาไหม
บรรยากาศกองน้อยการนะครับ
แน่ๆต้องเอาเบิร์ทุกมุมเด้อเพราะว่าเขาต้อง
ครับผมครับครับ
เอาลงเลยเด้อ
ครับผม
จัดไปจัดไปจัดไปคือวัดเฮ็ดคือวัดคนซุ่มนี่เห็นบ่ซุ่มคือกัน
ครับ บรรยากาศนะ ตัวนี้เป็นกองน้อยการนะครับ ครับสวัสดีครับไอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไก่ครับ เนี่ยท่านอบตท่านพยาบาลเขานะครับคณะกรรมการบ้านเขา โรงทานแม่อ่อนนี่ครับเพิ่นมาเห็นโรงทานอยู่บ้านไหนเนาะครับ
พี่เราอยู่บนล่องนี่แหละค่ะ
โอ้อยู่บ้านรองเขาเนาะ
จ้าเพิ่นเหมาหนูมา
โอ้เพิ่นได้ไอติมเนาะมื้อนี้เนาะโอ้นี่โรงทานไอติมนะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นี่ก็โรงทานนะครับแต่เพิ่นยังพันทานนะครับ
ถ้าท่านให้พอจะไปเสร็จเขาก็ไม่ให้ทำ
สวัสดีครับในหยังเนาะครับมาท่านมื้อนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวของแม่อะไรครับนี่
แม่จีนแม่นงรัก
อ๋อครับผม เพิ่นได้ ก๋วยเตี๋ยวมาเฮ็ดโรงทานครับมื้อนี้ครับเพิ่น
มาจากเมืองอุบล
โอ้มาจากอุบลครับเพิ่นว่า มาไกลเนาะ ครับครับให้ดีบุญและหลายครับวันนี้ครับครับครับดีครับ ครับผมขอบคุณครับ บรรยากาศ บริเวณวัดนะครับที่วัดครับ
ได้ตัวนั้นเบิ่งหน่อยเอายกเงินขึ้นแน่
<laughs> ขออนุญาตนะครับ
ดีใจถือโทรศัพท์ย่างอยู่นี่ไล่สด
โอ้ เพิ่นได้อันนี้มันนำนะครับนี่
ที่หน้าศาลเพิ่นว่าโลก
ของบ้านไหนครับนี่
ของ บันแขมหมู่3
โอ้ของบ้านแขมหมู่3นะครับ
ได้ราคามาหา
ครับบันเทพหมู่26
โอ้ครับผมครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมเป็นหยังครับ
ครับ
อย่าสิมาบอกเขาว่า ก็แมนอยู่
อ้าวหัวหน้ายุทธนี่ครับ
ดีไปดีไปดี
จังยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้หยังมาท่านครับมื้อนี้
โอ้เยอะแยะน้ำเย็นๆน้ำเย็น
โอ้นี่ โรงทานของสร้างยุทธเขาครับ ช่างยุทธทำงานอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมครับ มาแต่เสาเลยป่ะ โอ้ครับทานไปนะครับ เป็นของมาท่านหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ แม่นครับ ตัวนี้เสียเกียบครับเสียเกียบง่วงงามครับ ขออนุญาตครับเพิ่นได้หยังมาท่านเนาะครับมื้อนี้
ที่ค่ะของนายกค่ะ
โอ้ของท่านนายกโอ้ท่านนายกสวัสดีครับโอ้ท่านนายกเขาเองครับมื้อนี้ เป็นมาเองนะครับมื้อนี้ มาแต่เช้าบ่ครับ โอ้ครับผมครับครับ ครับ วันนี้เพิ่นได้เขาจีมานะครับ ครับโอ้เขาจีครับพี่น้อง จีอ้าวป้าแล้วเนี่ย ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จีกันสดๆกับมองเลยพี่น้องนี่ เป็นตาแซ่บขนาดครับ
หัวใจมากครับหัวใจนี่ค่ะมาด้วยใจ
ครับผมครับ
ครับครับนายกพิสาค่ะ
ครับ ครับท่านนายก ท่านนายกเขาครับ ส่วนเทียนเพิ่นไหนที่หนึ่งบ่ได้ปีนี่ท่านนายกเข้านี่ <laughs> สุดยอดของอำเภอเดชเท่าไรครับปีนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนาะถัดไปเป็นอย่างเนาะครับนี่ คนไหนลงท่านอย่างเนาะครับพี่น้องครับนี่
กระปุ่นเพิ่นบ่
โอ้ขอบคุณป่ะครับ
เพิ่นมาอยู่ฮอดอยู่
โอ้ครับ
คนยังหลายคนอยู่
อืม
โอ้เพิ่นสิตำบักหุ่งใส่กระปุ่น
เพิ่นได้ตำบักหุ่งครับ
มาบ่ทันปลาก็มี
ครับผม อ๋อนี่ท่านนายกเข้านะครับก็ท่าน
คุณดวงทิพย์จินตเวชค่ะ
ครับผม มาซอยชีสนองมันลองนะครับวันนี้ นี่เพิ่นลงท่าน ของไผ่เนาะครับนี่
ของเจ๊หน่อยเจ๊เจี๊ยบ
โอ้เจ๊หน่อยโอ้ครับ
ร่วมกันครับ
เป็นไข่นะครับเพิ่นเอาไข่มาเห็นลงท่านนะครับโอ้เพิ่นเอามาแบบหลายเลยครับนี่ วันนี้ร่วมใจกันเฮ็ดบุญครับ สังฆทานผ่านเฮา เจ๊หน่อยเจ๊ไก่เนาะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศมันบ้านฮะนะครับ ที่ภาพพี่น้องไปศาลาครับ ตอนนี้ เดี๋ยวกำลังเตรียม ของกันนะครับ
โอ้ย ใช่เป็นพ่อขั้วทั่ว ก็ใส่มันที่ไหนเพื่อนเพื่อนตอนเดียว
โอ้ ตอนนี้กำลังหาย ตอนนั้นเฮ็ดหยังครับ
หวานค่ะ
โอ้ของหวานเนาะกำลังหายดู
ก็ช่องใช่ไหมได้อะไรของแข็งของแข็งรวมเฉาก๊วยแข็งเฉาก๊วย
แข็ง กำลังซอยกันนะครับพี่น้อง ในครัวเฮานะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ก็พ่อครัวเฮาครับ <laughs> ยังลุงมีนบ่ลุงนี่ มีเนาะ
มีพันมีครับมี
อ๋อผัดมีครับ คืออย่างง้อครับนี่
โอ้ยคุยกันเรื่องเขางาม
โอ้คุยกันเรื่องเขางาม
จ้าคุยกันเรื่องเขางามเขางามแห้ง
ครับ เป็นเหตุอย่างนะครับ โอ้ตำบักหุ่งครับโอ้เป็นตะแซ่บแห้งพี่น้อง อ๋อ <laughs> ครับผม ไม่ครัวเขานะครับตอนนี้ โอ้ครับพี่น้อง
ใหญ่ค่ะ
กบใหญ่กบใหญ่
ใส่อยู่
บรรยากาศโรงครัวนะครับตอนนี้บรรยากาศในโรงครัวนะครับ พี่น้องซอยกันนะครับ ตอนนี้เตรียมอาหารนะครับ เตรียมอาหาร ถวายพระ
เอาผ้าเขามาในเรื่องอันหนึ่ง
ตอนนี้ลุงเขากำลัง เตรียมอาหารซอยกันนะครับ
ห่อหมกครับ
ห่อหมกบุลุง
ครับแบบแซ่บเลยครับ
โอ้ห่อหมกแบบแซ่บครับ
ครับต้องเอาลุงผู้บา
ครับผม
เอาผ้าเขามาเนี่ยจักอันเนี่ย ผ้าเขามาเก็บ
บรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องตอนนี้
นี่เด็กคน นี่ ก็ต้องแก่อยู่เนี่ย
ขาวมาทำแล้ว ออกมา เอา สังฆทานครับทันทีก็ต้อง ครับผู้ที่นี่ ใจบุญสุนทานครับ เอามาให้พี่ให้น้องเฮา ได้กินได้ยาครับ บ่ว่าจะเป็น น้ำส้มน้ำหวานครับผัดหมี่ก๋วยเตี๋ยวอีหยังแล้วแต่นะครับ เอามาเข้าแถวเรียงกันเอางามๆครับ รับรองว่าได้กินทุกผู้ทุกคนครับ
ตอนนี้ พี่น้องเขากำลัง วางอาหารนะครับซอยกันนะครับซอยตอนรับแขกผู้คนมา ซอยทำบุญวันนี้นะครับ ชาวบ้านรองครับ ซอยกัน
ขอความกรุณาครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เดินทางมาจากทุกท่านครับก็เป็นของ ผู้ใดเหลืออยู่นั่นครับอาจจะเป็นของ หัวหน้ายุทธนะครับหัวหน้ายุทธคนนั่งอยู่นั่น ถ้ากินน้ำเย็นก็ใจเย็น ครับ ฉะนั้นเฮานี้ยังครับกินน้ำเย็นซะก่อนครับกินน้ำเย็นซะก่อน พี่น้องของไปได้กินเบิดทุกคนครับ มาทั้งพี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวมีไอติม มี ผัดหมี่ น้ำ แข็งเย็นๆนะครับต้องผีคุณแม่คุณครูครับอีก
ตัวนี้ เป็นโรงทานมีเนาะครับเนาะ ของไผ่นะครับของแม่ยังนะ อ๋อ ตอนนี้กำลัง แจก
นะครับเด้อขอความกรุณาครับพี่น้องต้องไปเดินทางมาจาก
ของโรงทานกันนะครับตอนนี้
ครับ ฉะนั้นวันนี้ขอความ กรุณาครับจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา คอยทยอยกันขึ้นไปเรื่อยๆครับ
โรงทานตำสมครับ
เอาของลงท่านไปเพิ่นซะก่อน เพิ่นมาท่านมื้อนี้เพิ่นเตรียมใจท่านครับ
โอ้ เบิ่งพี่น้อง
ให้เอาไปให้เพิ่นเบิดครับเอาไปให้เบิด ครับ เพิ่นของเพิ่นเหลือเพิ่นว่าโอ้ยของลงท่านเฮาบ่แซ่บบ่เพิ่นได้คุยกันเด้ครับเมื่อเพิ่นได้สร้างปัญหาให้กัน ฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องป้องไปผู้เดินทางมา เอาของเพิ่นไปให้เบิดแล้วแต่ครับ
น้องหนิง
ที่มีจิตใจใสศรัทธา
มานานหรือยัง มา
อยากทำบุญร่วมกับวัดห้วยไผ่เจริญธรรม
น้องหนิงนะครับ
ก็ขอเชิญได้ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่ายางกายเพิ่นเด้อครับเด้ออย่ายางกายเพิ่นกันเอาครับมาเลี้ยงกันเอา ลูกๆหลานๆซอยๆกันครับ ใหญ่เพิ่นแก่ครับเมื่อนักนี้ เพิ่นสิเศร้าใจ ว่าโอ้ยไอติมกูบ่แซ่บแต่พ่อครอบครัวคุณแม่อ่อนลานน้ำหน่วยโศกครับ
ตัวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
เพิ่นได้มาซอยพ่อใหญ่ลงครับมาซอยบันรองลุงบุญเฮา ทางพี่ก็เป็นคุณป้าบัวสอนครับ ทำไมที่เกียมบ่เป็น
โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับตะเกียบย่ำใดก็บ่ถือจักเทื่อกีบลูกชิ้นก็บ่ได้จักเทื่อ ว่าทางพี่ครับ หัวหน้ายุทธครับหัวหน้ายุทธมาจาก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเฮา ได้มาซอย ครับมีน้ำเย็นเพิ่นว่ามีน้ำเย็นไปกินแล้วใจบ่เย็นแล้วมาบายผมโลดไปกินแล้วใจฮ้อนต้องกินน้ำฮ้อน เอาเลยครับเอาเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทยอยขึ้นไปเด้อขึ้นไปขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปกินข้าวกินน้ำรับประทานอันเบิด ทุกผู้ทุกคน จังคอยเดินทางกลับบ้าน
โรงทานไอติมนะครับ
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยความสวัสดิภาพครับทุกผู้ทุกคนผมในนามของวัดห้วยไผ่เจริญธรรม ก็ขอกราบขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าอาวอานาเบาเอื้อยอ้ายน้องนงลูกหลานเป็นที่เคารพรักครับ ที่ได้เดินทางมาทำบุญ มหาสังฆทานให้กับวัดบ้านร่อง หรือวัดห้วยไผ่เจริญธรรมเฮาครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ หวังว่า ปีหน้านะครับปีหน้า
ครับเอาบุญสังฆทานวัดห้วยไผ่ของเฮาเนาะครับ
นี่ก็มีแล้วค่ะ
แซ่บบ่ครูบ่าว
ของ พ่อใหญ่
แซ่บอยู่บ่โอ้แซ่บว่าซั่น
ขอขอบคุณที่
ครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับไปจองจำหน่ายอาหารร่วมกันนะครับ หรือจะเป็นครอบครัวเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านขอบคุณขอบคุณนะครับที่ได้ร่วมทางทีมงานทุกคน นะครับที่ได้มา นะครับ ขอบคุณใต้นะครับ ที่ส่งความคุ้มค่านะครับ ของไทย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นของเพื่อนนะครับ การงานของเรา ต้องขอข้าเลย พนักงานที่อยู่ข้างไม่ได้มีเงิน
เอาเลยครับ วันนี้เอาบุญสังฆทานกันครับพี่น้อง
ตาม เป็นว่าเสียงผู้ดังเป็นว่า
วันนี้ผมไอ้หำเดชอุดม
ไม่เอาเบา
ครับ
หรือว่ามาบอกเสียงดังเอาแน่เพราะว่าคนใส่ไม่ดังอยู่ครับ
ลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีคร
ครับมื้อนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อ
ับ
ทางโรงทานทุกโรงทานนะครับ ที่ผมบ่สามารถออกรู้ชื่อได้ครับเพราะว่าผมบ่ได้มาแจ้ง